ฟังนิทานกันพอยังแม่ ฟังนิทานกันพอไป <laughs> ช่วงนี้นิทานเยอะนะคะแม่ค่ะ ช่วงนี้นิทานเยอะมาก <laughs> โอ้ยกราบสวัสดีค่ะ แม่แม่ชมรมผู้ใหญ่บ้านนะคะ โอ้ยแม่แม่เอ่ย วันนี้ก็ทำงานทั้งวันเนาะกลับบ้านมาก็ นะ เฮ็ดกับข้าวกินข้าวเมียนซ่านเมียนเฮียน นะคะกับเพิ่งเลี้ยวนี่แหละแม่แม่เอ๋ย <laughs> แล้วก็มานั่งอัดคลิปแล้วก็ขึ้นไลฟ์สดนี่แหละแม่แม่จ๋าเออ อืม เป็นยังไง มือว่าน มือว่าน นะ ผู้ใหญ่บ้าน ออกมาโพสต์ นะคะ ช่วงดึกๆเออ ช่วงดึกๆโอ้ยเป็นโพสต์ที่แบบว่า พออไปเห็นอืมพอนี่แคปทันนาทีนั้นเลยนะแคปปุ๊บปึ้ง <laughs> แคปเลยแบบ โอ้โห ผู้ใหญ่บ้านฟาด ฟาดมาก งานเนี้ย งานนี้คือ มันต้องมีการแฉมากกว่านี้มันจะแฉออกมาเรื่อยๆนะคะแฉออกมาเรื่อยๆแน่นอนพ่อแม่พี่น้องจ๋าเบิ่งแล้ว <laughs> เบิ่งแล้วแฉแน่นอนบ่เหลือ นะคะ เพราะว่า มันเหลืออดเหลือทนแล้ว เหลืออดเหลือทนค่ะ อืมเพราะว่า เขาเรียกว่าอะไรนางนางรู้สึกว่านางมีลูก แล้วนางจะเอาลูกนะมาเป็นเครื่องมือ ในการนะคะ ได้หรือเอาในสิ่งที่นางต้องการ เนาะ นางคิดว่า ลูกเนี่ยคือเครื่องมือที่แบบเลิศที่สุดแล้วแต่มันไม่ใช่ค่ะ มันบ่แม่น เพราะต้องบอกว่าผู้ใหญ่บ้านนะ เขามีไพ่เหนือกว่าทุกอย่างเหนือกว่าทุกอย่างอีหลี นะ สมบัติเนี่ยเอาอีนะสมบัติที่หามาร่วมกันน่ะ ถ้าจะฟ้องแบ่งก็คือฟ้องได้ เขาก็มีสิทธิ์ฟ้องอีกถ้าเขาจะฟ้อง ที่ก็เป็นชื่อเขาเธอเสียจังได เธอจะทำยังไงเธอจะมาอ้าง จิตสำนึก ในขณะเดียวกัน สมบัติเธอกับบ่แบ่งเธอจิมาอ้างจิตสำนึกบ่ได้ ถูกต้องไหม อุ้ยที่บรรพบุรุษเอาเงินร้อยกว่าล้านมึงยังบ่แบ่ง มึงก็ยังบ่มีจิตสำนึก แล้วถ้าเขาจะขายที่ตรงนั้นน่ะ อย่ามาเรียกร้องเอาความ ยุติธรรมอย่ามาเรียกร้องจิตสำนึก เพราะเธอกับบ่มีคือกัน นะคะ แต่บอกได้เลยว่าในอนาคตเนี่ยนะ เพราะว่ามั่นใจแฮงว่าการฟ้องแบ่งสมบัติเนี่ยมีแน่นอน จั่งใดก็มี ฉันบอกเลย ฟ้องแบ่งสมบัตินี่จั่งใดก็มี แล้วถ้าฟ้องแบ่งสมบัตินี่แหละ นี่แหละ ประเด็นใหญ่นี่แหละ ประเด็นที่สิเฮ็ดให้นางปีแตกแฮง เพราะถ้าฟ้องแบ่งสมบัติมาปุ๊บเนี่ย บอกเลยว่าทุกอย่างที่นางซื้อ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 เนี่ย ส่วนมากจะเป็นเงินผ่อน มันจะเป็นหนี้อย่างเดียว อ่ะ ถ้ามารวมศาลเขาตามมาแล้วมาแบ่งกันคนละครึ่งนะ บอกเลยเลยว่า ทั้งเมียเก่าเนี่ยมึงจนแท้ มึงจน มึง มึงล้มละลายเลยแหละ เออ ของที่มีอยู่นี่ต้องขายขายขายออกเลยแหละ ขายออกเลย บอแทบจะแบบล้มละลายอ่ะ โน่นนี่นั่นที่มึงซื้อมันก็เงินผ่อน ก็ต้องปล่อย ต้องปล่อย เพราะฉะนั้นน่ะ ถ้าคิดว่าการมีลูกแล้วมีไพ่เหนือกว่า ไม่ใช่นะ ไม่ใช่ ผู้ใหญ่บ้านนะเขาไม่ไพ่เหนือกว่าทุกอย่าง เพราะอย่าลืมว่าที่บรรพบุรุษก็ชื่อผู้ใหญ่บ้าน ฟ้องแบ่งสมบัติ ผู้ใหญ่บ้านมีสิทธิ์ฟ้อง แล้วก็ฟ้องเรื่องลูกอีก เธอทำผิดคำสั่งศาล เธอเฮ็ดผิดคำสั่งศาล เธอหูบ่ ถ้าเขาจะเล่นน่ะ เขาเล่นได้ เขาเล่นได้ พวกเธอเอารูปลูกออกมาโพสต์เห็นไหม อนาจารกี่รูป ถ้าเขาจะเล่นน่ะ เขาเล่นได้หมดเลย เออ แล้วเธออย่าลืมนะ เขามีคลิปนะคะ ความชั่วของเธออยู่ในมือนะ ถ้าวันไหนที่เขาแบบเหลืออดอีกจริงๆนะ เขาออกมาเปิดนะ เธอเจียวหน้าไปมุดอยู่ส่วนใด เธอสิอยู่ในสังคมได้จั่งใด ไทบ้านเขาสิล่ำลือว่าจั่งใด กับการแสดงบทผู้ถูกกระทำของเธอ มึงจิแทรกแผ่นดินอยู่หม้องใด เพราะฉะนั้น อย่าทำให้มันเป็นเรื่องใหญ่นะคะ อิหยัง อิหยังมันพออะลุ่มอล่วยกันได้ก็ลุ่มอะลุ่มอล่วยกันไป เนาะ ใหญ่แล้ว เป็นพ่อเป็นแม่คนแล้ว นะ เฮ็ด เฮ็ดเรื่อง เรื่อง เรื่องใดที่มันถูกนะเฮ็ดแหน่ เพราะถ้ายังดื้อ ยังดื้อดึง ยังด้าน ยังบ่สำนึกอยู่อะ จุดจบของมึงนะ มึงจะไม่มีที่ยืนในสังคม แล้วก็ไม่ต้องบอกว่าชีวิตมึงพังเพราะใคร ชีวิตมึงพังเพราะตัวมึงเอง มึงเข้าใจบ่ บ่ต้องไปโทษผู้อื่นดอก ตัวมึงทั้งนั้น มึงสร้างทุกอย่างนี้ขึ้นมาเอง อย่าโทษคนอื่นนะคะ เนาะ อืม นิทานเรื่องนี้นี่จบยาก นิทานเรื่องนี้ยังมีอีกหลายตอน เพราะฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องจ๋าเฮากะถ่าเบิ่งตอนต่อไปเด้อ ว่า มันจิเป็นอีหยังจังใด <laughs> เพราะว่ากันลุ้นคือกันแม่แม่จ๋า <laughs> มื้อนี้ก็ไปก่อน อืม แล้วสิไปหาขึ้นไลฟ์สดแล้ว โอเคแม่แม่จ๋า กราบสวัสดีค่ะ <laughs>